เปิดวาร์ปฮวังจุนโฮตำรวจหล่อออร่าพุ่งใน Squid Game เล่นลุ้นตาย กำลังมาแรงฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมืองสำหรับ Squid Game เล่นลุ้นตายซีรีส์สัญชาติเกาหลีที่มาแรงที่สุดในรอบเดือนนี้ ครองตำแหน่งซีรีส์เกาหลี Original Netflix เรื่องแรกที่มียอดผู้ชมเข้าสูงสุดทั่วโลก ข้อมูลจาก ฟลิกซ์เพโตร ดอท คอม เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันยี่สิบเอ็ด แถมทีมนักแสดงยังได้รับความนิยมอย่างถล่มทลาย มียอดผู้ติดตามใน อินสตาแกรม เพิ่มสูงขึ้นหลายเท่าตัว และหนึ่งในนักแสดงได้รับความสนใจตามหาประวัติว่าเขาคนนี้เป็นใครมาจากไหนคือวีฮาจุน ผู้รับบทเป็นฮวังจุนโฮ เจ้าหน้าที่ตำรวจแฝงตัวเข้าไปเกมปริศนาเพื่อที่จะสืบตามหาพี่ชายที่หายไปในเรื่องคอลัมน์สปอตไลท์คราวนี้ขอพาไปทำความรู้จักเขาพร้อมกัน วีฮาจุนเกิดเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ปัจจุบันอายุ สามสิบเอ็ด ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร กรุ๊ปเลือดบี เริ่มต้นเส้นทางการแสดงครั้งแรกเมื่อปี สองพันสิบห้า มีผลงานทั้งจอแก้วและจอเงินอย่างต่อเนื่องเรื่อยมา เขาเป็นนักแสดงชายเพียงหนึ่งเดียวภายใต้การดูแลของค่าย เอ็ม เอส Team Entertainment ต้นสังกัดเดียวกับ สี่ นักแสดงหญิง ซนเยจิน อีมินจอง อีโชฮี และโกซอฮี ส่วนสาวๆ คนไหนอยากจะรู้จักวีฮาจุนมากยิ่งขึ้นก็ตามว้าไปเลยจ้า ขอบคุณเครดิตจากที่นี่ ดอท คอม